กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในที่สุดครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วครับผมของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 6กำลังจะก้าวเข้าสู่ Battle Pass ในซีซั่นที่ 7 แต่ละคนครับผมตอนนี้เนี่ยเลเวลของ Battle Pass เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองเนาะแล้วพอเข้าโค้งสุดท้ายแบบนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ใจดีมีภารกิจใหม่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำเพื่อปั๊มเลเวล Battle Pass ฟรีกันได้ก่อนที่จะหมดระยะเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำการรีวิว quest ใหม่ในการปั๊มเลเวล Battle Pass แบบฟรีๆกัน ว่าจะมี quest อะไรบ้างแล้วก็วิธีการทำให้จบเร็วที่สุดนั้นต้องทำอย่างไร แต่สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมของพี่ลิงครับผมบาง quest ที่เป็น quest ใหม่อันนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลเกี่ยวเนื่องกับการทำ quest เก่าที่เป็นภารกิจรายซีซั่นอันนี้ด้วยผมหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่2 quest ก็คือ quest ที่เราเนี่ยทำเพื่อได้ปืนคอไดแล้วก็อีก quest หนึ่งที่ทำครับผมก็จะเป็นในส่วนตัวระเบิดลองอันใหม่กับตัวไซโรบูมก็แน่นอนว่าใครอยากทำภารกิจใหม่ให้ง่ายๆเนี่ยก็อย่าลืมทำภารกิจ 2 อันนี้ที่เป็นภารกิจเก่าให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราเนี่ยสามารถทำเพื่อหาอาวุธได้ในช่วงนี้ผมก็จะเป็นภารกิจล่าขุมทรัพย์อาวุธยกเซตก็จะเป็นภารกิจที่ปลดล็อกในส่วนของตัวปืน BK57 ในระดับ rare และ skin ของตัวปืน SMRS ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะ กลับมากันที่ภารกิจตัวใหม่ล่าสุดกับผมกับภารกิจบอกลาเมืองโคบาน โดย quest นี้ผมจะเป็น quest สุดท้ายที่บอกลา Battle Pass ในซีซั่นที่ 6 ตัวภารกิจเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ภารกิจของรางวัลแต่ละภารกิจของรางวัลจะเหมือนกันหมดเลยก็คือ ในการทำจบแต่ละภารกิจเราจะได้ตัวแต้ม C เนี่ยอยู่ทั้งหมด 200 แต้ม และได้แต้ม EXP ที่เป็น XP ของ Battle Pass เนี่ยทั้งหมด 5,000 แต้มต่อ1 quest ถ้าเกิดว่าในการทำภารกิจทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ในส่วนตัวแต้ม C เนี่ยทั้งหมด 1,600 แต้ม C แล้วก็แต้ม EXP ของ Battle Pass เนี่ยทั้งหมดประมาณ 40,000 แต้ม ถ้าเกิดว่าเราจะได้เลเวลของ Battle Pass เนี่ยฟรีๆทั้งหมด 20 เลเวล ถ้ากับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีผมทำ quest มาตั้งแต่ภารกิจต่อหน้านู่นเลยผมเลเวลของ Battle Pass เนี่ยพี่ลิงคาดการณ์ว่ายังไงก็ต้องครบถึงเลเวล 50 แบบทุกคนแน่นอน และสำหรับคนที่เกินเลเวล 50 ขึ้นไปผมหลังจากที่เพิ่มเลเวลทุกๆ1เลเวลเราจะได้ในส่วนตัวกล่องสุ่มปืน BK57 อันนี้เนี่ยก็จะดีมากสำหรับในกรณีที่คนดวงเกลือผมเปิดไม่ได้ BK57 ก็สามารถปั๊ม quest นี้เพื่อเพิ่มเลเวลเพิ่มโอกาสในการได้รับตัวกล่องของปืน BK57 นั่นเองนะก็อย่าลืมทำกันด้วยนะ เอาล่ะคราวนี้ผมเราก็มาเริ่มกันทำในทีละภารกิจกันก่อนก็มาภารกิจแรกแล้วผมกับสังหารผู้เล่น 20 คนในโหมดของ CTF หรือก็คือศึกชิงธงหรือว่าศึกชิงทอง สำหรับวิธีการทำภารกิจในโหมดนี้ผมให้เรากดไปที่โหมด MP เลือกโหมดการเล่นเป็นโหมด Arcade แล้วก็เลือกไปทางด้านโหมดซ้ายล่างสุดนะผม โดยการได้ทำภารกิจนี้ผมแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่ได้สนใจ mission ของตัว quest ที่ต้องขโมยธงขโมยทองนะแต่เราจะเน้นที่การฆ่าผู้เล่นให้ครบ 20 คนครับผม ในการเล่นในแต่ละรอบเนี่ยแน่นอนว่าบางครั้งเราอาจจะฆ่าไม่ครบ 20 คนก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าตัว quest เนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้เรื่อยๆแต่มีเงื่อนไขก็คือเราจะต้องเล่นจนกระทั่งจบด่านจะแพ้ก็ได้หรือชนะก็ได้ขอเพียงแค่ฆ่าให้ครบ 20 คนในแต่ละครั้งก็เก็บสกอร์ไปเรื่อยๆผมจนกระทั่งครบ 20 คนก็จะเป็นการจบ quest ตัวนี้ และต่อมากับ quest ที่ 2 เล่นโหมด Domination 5 แมตช์บนแผนที่ Rust สำหรับวิธีการเข้าโหมดนี้ผมก็เหมือนเดิมว่ากดแผนที่โหมดขึ้นมาในเรื่องของการเล่น เลือกที่โหมด Domination หรือก็คือโหมด ABC แต่ก่อนที่จะเล่นเนี่ยอย่าลืมกดที่แผนที่ก่อนนะผมเพื่อเปลี่ยนแผนที่เนี่ยเป็นด่าน Rust แล้วก็ลงไปเล่นได้ตามปกติเลย โดยในการทำภารกิจนี้ผมก็ขอเพียงแค่เราเนี่ยเล่นทั้งหมด 5 รอบจะชนะก็ได้หรือว่าจะแพ้ก็ได้แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือต้องเล่นจนกระทั่งเกมจบครับผม ก็จะเป็นการจบภารกิจในส่วนนี้นะ quest ต่อมากับ quest ที่ 3 ชนะ 1 vs 1 ในโหมด Duel 3 ครั้งบนแผนที่ Saloon สำหรับวิธีการเล่นในโหมดนี้ผมก็กดมาที่การเลือกด่านเหมือนเดิม กดเป็นด่าน Arcade และเลือกที่เป็นด้านของตัวด่าน Saloon นะผม ช่วงนี้เนี่ยก็จะมี EXP เพิ่มให้เป็นพิเศษนิดนึงใครเล่นก็สามารถปั๊ม EXP ในโหมดนี้ได้นะ และนี่คือสิ่งที่ท้าทายผมก็คือเงื่อนไขของตัว quest เราจะต้องชนะทั้งหมด 3 ครั้งในโหมด 1 vs 1 อันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่างัดฝีมือในการเล่นขึ้นมานิดนึงครับผมหรือถ้าเกิดว่าโชคดีเจอคนที่ให้เราเนี่ยสามารถช่วยทำภารกิจได้ อันนี้ก็ค่อนข้างสบายหน่อย ผมก็ 3 ครั้งเนี่ยพี่ลิงคาดการณ์ว่าน่าจะต้องใช้เวลาเนี่ยประมาณสัก 20 ถึง 40 นาทีนะสำหรับคนที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของการเล่นคนเดียวผม แต่เกิดว่าใครที่ฝีมือเยอะๆเนี่ยพี่ลิงว่า 3 รอบก็น่าจะจบ quest นี้ได้แบบง่ายดายนะก็สู้ๆกันผมสำหรับคนที่อยากจะทำ quest นี้นะเพื่อรับแต้ม EXP ของ Battle Pass ฟรีๆ ต่อมาผมกับภารกิจที่ 4 ใช้ระเบิดลองไซโลบูม 10 ครั้งในการเล่น โดยเงื่อนไขในการทำภารกิจนี้ผมก็คือเราต้องทำภารกิจซีซั่นอันเก่าที่เป็นตัวระเบิดไซโลบูมก่อนถึงจะเริ่มทำภารกิจตัวใหม่อันนี้ได้นะ โดยในส่วนของการแนะนำ trick ในการทำ quest นี้ให้จบเร็วที่สุดครับผมก็คือให้เราเนี่ยเอาตัวระเบิดไซโลบูมเข้าไปติดตัวผม แล้วก็อีกอันนึงที่เราเอาควรเอาไปด้วยก็คือตัว SMRS ก็เอาไป 2 อย่างนี้ในการทำภารกิจ ในส่วนของ trick ในการทำ quest นี้ผมให้เราเนี่ยเริ่มเกมปุ๊บก็โยนระเบิดไซโลบูมเนี่ยลงพื้นได้เลยผมพอลงพื้นเสร็จปุ๊บก็ใช้ SMRS เนี่ยยิงตัวเองให้ตาย ก็ทำอย่างนี้เนี่ยวนไปเรื่อยผมจนกระทั่งครบภารกิจ 10 ครั้ง แล้วก็รอจนกระทั่งเวลาเกมจบก็จะเป็นการจบภารกิจในส่วนนี้นะ quest ต่อมา quest ที่ 5 ใช้ปืน Cordite สังหารผู้เล่น 20 คน โดยสำหรับเงื่อนไขผมก็คือคล้ายๆกับตัวระเบิดไซโลบูมเลยก็คือเราเนี่ยจะต้องปลดล็อกในส่วนตัวภารกิจซีซั่นเป็นภารกิจ Cordite ก่อนเราถึงจะสามารถทำภารกิจนี้ได้ หรืออย่างหนึ่งเลยคือใครที่ซื้อ Cordite ในระดับ Legendary มาเนี่ยก็สามารถใช้ Cordite ในระดับ Legendary ทำ quest นี้ได้อีกเหมือนกันนะ ในการทำภารกิจนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพียงแค่ใช้ปืน Cordite ในการฆ่าผู้เล่นให้ครบ 20 คน ไม่จำเป็นต้องฆ่ารอบเดียวครบ 20 ก็ได้ผมค่อยๆเก็บ stack เรื่อยๆแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือต้องเล่นปืน Cordite แล้วก็จบในแต่รอบถึงจะสามารถนับคะแนนได้นะ และ quest ที่ 6 ใช้ปืน Annihilator ที่เป็น Operator Skill สังหารผู้เล่นให้ครบ 10 คน โดยการปลดล็อกของปืนนี้ผมจะอยู่ใน Battle Pass ในซีซั่น6 เลเวลที่ 25 ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็สามารถปลดล็อกได้ก็อย่าลืมปลดล็อกตัวปืนก่อนที่จะเริ่มทำภารกิจตัวนี้นะ โดยสำหรับตัวปืนผมก็จะอยู่ในช่อง Operator Skill ผมก็อย่าลืมกดใช้งานก่อนด้วยนะ ในส่วนของเทคนิคการเล่นก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยพี่ลิงแนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือก perk สีฟ้าเป็น perk เพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูเนี่ย 25% ก่อน และสำหรับเทคนิคในการเลือกโหมดการเล่นที่จบ quest นี้เร็วที่สุดผมก็เลือกเป็นโหมด Arcade เลือกเป็นโหมดขวาสุดนะผมเป็นโหมด Rapid Fire และสำหรับสาเหตุที่ต้องเลือกในโหมดนี้ผมก็เพราะว่าในโหมดนี้เนี่ย Operator Skill แล้วก็ Score Streak จะโหลดไวขึ้นมากๆ เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้ บวกกับเพิ่มคะแนนอีก 25% ที่ได้จากตัว perk จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงศัตรูประมาณ 3 คนเนี่ยในส่วนของตัว Operator Skill เนี่ยก็สามารถทำงานได้ทันที ผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นจบเร็วมากเพราะถ้าเล่นตามปกติเนี่ยเราต้องฆ่าคนประมาณ 6-7-8 คนถึงจะสามารถกดใช้งานได้ครั้งหนึ่งแต่ในโหมดนี้เนี่ยฆ่าเพียงแค่ 3 คนเนี่ยก็ใช้งานได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการเร่งเวลาในการทำ quest ที่เร็วที่สุดในตอนนี้ quest ต่อมา quest ที่ 7 ใช้ปืน sniper Outlaw สังหารผู้เล่นทั้งหมด 20 คน โดยคำแนะนำในการทำ quest นี้ผมเราก็ควรเลือกด่านที่ปืน sniper เนี่ยเล่นง่ายๆ ผมก็อาจจะเป็นด่าน Crossfire ด่าน Nuketown หรือว่าด่าน Kill House ซึ่งด่านพวกนี้เนี่ยปืน sniper ค่อนข้างเล่นแล้วก็ได้เปรียบทำให้เราเนี่ยจบ quest ได้เร็ว ในการทำ quest นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรผมเล่นตามปกติฆ่าผู้เล่นจนกระทั่งครบ 20 คนก็เป็นการจบ quest นี้ได้แบบสบายๆเลยนะ แล้วก็มาถึง quest สุดท้ายผมกับ quest เล่นในโหมดของ Battle Royale ทั้งหมด 5 แมตช์ โดยตามปกติถ้าเกิดว่าเราเล่นในโหมดของ Battle Royale เนี่ยใครไม่ซีเรียสเนี่ยก็เล่นได้ตามปกติเลยผมแต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะว่าตาหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 นาทีกว่าๆก็จะจบรอบ โดยคำแนะนำของพี่ลิงก็คือใครที่อยากจะทำ quest นี้ให้จบได้เร็วๆก็สามารถทำตามนี้ได้ก็คือเปิดมาปุ๊บให้เราเนี่ยกระโดดลงไปในพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำที่เป็นทะเลสาบแม่น้ำสายเล็กๆหรือว่าบึงเล็กๆก็ได้หมดขอเพียงแค่ให้เราเนี่ยสามารถดำน้ำได้ผมก็ดำน้ำไปเรื่อยผมจนกระทั่งหลอดเลือดของเราหรือว่าหลอดออกซิเจนของเราหมดก็จะเป็นการลดเลือดไปเรื่อยพอตัวละครของเราเลือดหมดก็จะตายผมก็จะเป็นการจบภารกิจในตัวเกมนะโดยไม่ต้องเสียเวลาในการวิ่งหาอุปกรณ์หาระเบิดให้เหนื่อยโดยส่วนข้อเสียของภารกิจนี้ผมก็คือมันจะเสียแต้มแรงเล็กน้อยแต่เกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะสำหรับเรื่องนี้เนาะ และนี่คือเทคนิคครับผมในการทำภารกิจตัวใหม่ล่าสุดก่อนจากลากับ Battle Pass ในซีซั่นที่ 6 เพราะฉะนั้นผมก่อนไปเนี่ยเราก็ไปลุยกันสักนิดหนึ่งเนาะ ในส่วนของการทำภารกิจใหม่อันนี้เนี่ยพี่ลิงมองว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะเพราะว่าได้เลเวล Battle Pass เนี่ยทั้งหมด 20 เลเวลฟรีๆถ้าเกิดว่าใครที่ทำ quest แบบว่าเล่นตามปกติเนี่ยก็อาจจะได้ถึง 25 เลเวลด้วยกันนะผมเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือทำนะผมใครที่ยิ่งเป็นสายฟรีเนี่ยยังไงก็ต้องบังคับว่าเราควรจะทำอยู่แล้วเพื่อให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการได้ปืน VK57 ที่เป็น skin limited ประจำซีซั่นที่ 6 นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าปืน BK57 ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นปืน meta ติด1ใน3ปืนที่ดีที่สุดของสาย AR อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ควรทำอยู่แล้วนะ ด้วย skill ที่เพิ่มระยะการยิงของตัวปืนนะผม ก็ยิ่งทำให้ปืนนี้เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะ แต่ถามว่า meta อันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็น HBR อยู่ดีนั่นเองนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นปืนที่ใช้งานได้ดีสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะ แต่ปัญหาก็คือศัตรูเนี่ยโดดมาหนักมาก จ้าเอ๋ยิงเรียบร้อยครับ เอ้าย้ายฐานแล้ว ตอนนี้เราเจอบอทล้วนเลยผมโอ้ก็เล่นสบายแบบโอ้ชิลชิลมากเลย เอาบอทวิ่งพลาดเลยครับตานี้ ช่วงนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ในช่วงของการปั๊ม rank โค้งสุดท้ายกันนะ ก็เลยไม่ค่อยเจอคนในการเล่นโหมดปกติเท่าไหร่ผมก็เรื่องปกตินะ เพราะว่า rank กำลังจะเริ่มรีแล้วผมแล้วก็จะรีในวันที่ 6 นี้ คนส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเทหน้าตัดไปที่ rank กันหมดนะในช่วงนี้สำหรับคนที่ rank อยู่ในระดับปานกลาง โอ้ไม่ตายเฉยได้ยังไงเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ยิงไปเต็มๆค่อยๆสแกนยิง โอ้โหเหลือเอามาปุ๊บก็เสร็จไป2คนดีครับ จังหวะนี้แต่ปัญหาคือปืนเราไม่มีแล้ว ส่งรถไปอีกนิดนึง เอาโดนช็อตอย่างนี้ก็ขอจ้วงเอาจ้วงไม่โดนจ้วงไม่โดนเฉยจ้วงไม่โดนเฉย <laughs> เกือบแล้วนิดเดียวอุ้ยแอะ ตายจนได้ <laughs> ก็เล่นชิวๆผมช่วงนี้ตัวเกมเนี่ยมีของแจกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นใน battle pass หรือว่า quest เสริมเพราะฉะนั้นเนี่ย สายฟรีอย่าลืมทำกันนะผมเอาจริงไม่ใช่แค่สายฟรีสายเติมก็ควรทำด้วยนะปลดล็อกภารกิจต่างๆแล้วก็ปลดล็อกปืน skin ต่างๆใครเป็นสายสะสมอะพลาดไม่ได้เลยนะ แต่ปัญหาคือดักหน้า1คน2คน3คนอีกกี่คนเนี่ยอีก2คนจะจบแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โห reload กระสุนตอนคนสุดท้ายวิโดดโดดโดดปิดฉากไหมปิดฉากไหมก็ปิดฉากไปอย่างสวยงามก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวภารกิจตัวใหม่ล่าสุดก่อนจากลาของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 6 ที่ใครพลาดปืนในแต่ละกระบอกในซีซั่นนี้ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีโอกาสในการที่จะหาได้แล้วนั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ